ฮั่นแน่กำลังมองหาร้านขายไก่ตันและสินค้าในต่างๆอยู่แล้วสิ ต้องนี่เลยร้าน ซี พี ยู Farm ร้านที่บริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits Toilet Tower Defense All Star Tower Defense และ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นอกจากนั้นยังมีบริการกล่องสุ่มต่างๆในราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาทเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน unit และตัวละครใน map ต่างๆ และยังมีบริการขายไก่ตันในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น และนอกจากนั้นในอนาคตอาจจะมีราคา หนึ่ง บาทเข้ามาด้วย ใครสนใจใช้บริการลิงก์เว็บใต้คลิปเลย และอย่าลืมไปกดไลค์และกดติดตามเพจเขาด้วยนะ เพราะว่าเพจเขาเนี่ยจะมีการแจกโค้ดฟรีทุกๆสัปดาห์เลย สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาแจกสคริปต์ map Blox Fruits กันนะครับทุกคน เป็นค่ายของ Project Spectrum นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง และสคริปต์ตัวนี้ผมเป็นสคริปต์ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับ by ซี พี ยู นะครับ by xZPUHigh and Special Edition นะครับ นี่คือสคริปต์ที่ผมมีเป้าหมายนะครับ ที่จะสร้างเป็นสคริปต์ฟรีอันดับหนึ่งนะครับ อ่า อันดับหนึ่งยังไง ผมไม่ได้กล่าวถึงสคริปต์เสียตังค์และผมไม่ได้พาดพิง ผมไม่ได้เคลมอะไรทั้งนั้น แต่ผมอยากจะพูดว่า ผมอยากจะสร้างสคริปต์ตัวนี้ให้กลายเป็นสคริปต์ฟรีอันดับหนึ่งของ เอ่อ ของทุกสคริปต์เลยนะครับ สคริปต์ฟรี ผมพูดว่าสคริปต์ฟรีนะ อ่า เป็นอะไรที่ฟรีและไม่ไม่ไม่เสียตังค์นะครับผม อ่า และ และผมจะให้ดูนะครับ อ่า มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับผม ผมจะมาโชว์กันเลยนะครับ ไม่มีคีย์นะสคริปต์ตัวนี้นะครับผม มาดูกัน ฟาร์มไวแค่ไหนมาดูกันนะครับผม มี มีโปร มีโปรนะครับ มีโปร เขาช้ากว่าผมอีกนะ ตรงเขาน่าจะเป็นพวกสคริปต์ตัว M นำหน้านะครับผม ผมขอ ผมขอไม่พูดถึงนะ แต่ผมพูดว่าตัว M นำหน้าเฉยๆนะ อ่า ที่ของผมนะครับผม ความไวที่สุดของ เอ่อ สคริปต์ฟรีแหละนะครับผมไม่ได้เคลมนะครับถึงสคริปต์เสียตังค์นะครับผม แต่ว่าในอนาคตผม ผมว่าผมน่าจะเร็วกว่าสคริปต์เสียตังค์นะครับผม อ่า นี่นะครับผม นี่ฟาร์มไวไหมนะครับ ฟาร์มไวมาก เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันซ้อนกันอ่ะ มาสองตัวก็สู้ไม่ไหวนะครับแบบเนี้ย แต่ว่าก็ชิวๆนะทุกคน นี่นะครับ ก็เป็นสคริปต์ที่ผมทำเองนะ ใครอยากเข้า ใครอยากเข้า Discord เข้าใต้คลิปเลยนะ ไปที่ Discord ซี พี ยู Community ของผมนะ แล้วก็เข้ามาเนี่ย สามารถเอ่อส่ง feedback เอ่อรีวิว หรือว่าไม่ว่าจะเป็น อ่า ให้ดูก่อน นี่นะครับคือ Discord ซี พี ยู Community นะครับผม และเราจะมีหมวดหมู่ Spectrum ตรงนี้นะครับ สามารถกดรับยศได้ตรงนี้นะครับ กด emoji เพื่อรับยศ อ่าผมให้ดูว่ารับยศยังไง ดูนะ อ่า นี่ผมยังไม่ได้กด อ่า จะเห็นว่าผมยังไม่มียศ แต่ถ้าผมกดแล้วชุบ จะมียศนะ Spectrum User นะครับผม เป็นยศ Spectrum User น่ะ มีอะไรดี เป็นยศที่ทุกคนสามารถรับได้ง่ายด้วยการกด Reaction นอกจากนั้นจะได้รับจากการได้จะปลดล็อกการพิมพ์ในช่องแชทของหมวดหมู่ Spectrum นอกจากนั้นในอนาคตจะได้รับสิ่งอื่นเช่น Spoil and Leak and Event Giveaway แล้วก็อื่นๆนะครับ ในอนาคต Project Spectrum อาจจะมีเวอร์ชัน Exclusive ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนคนที่มียศนี้สามารถใช้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับคือในอนาคตผมกะจะทำเวอร์ชันเสียตังค์ที่โหดกว่าเวอร์ชันฟรีของผมนะครับ แล้วก็ ใครที่มียศเนี่ยนะเป็นยศที่ฟรีนะจริงๆแต่แต่ถ้าใครที่มีเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีไปเลย อ่าสคริปต์ Blox Fruits ของ Project Spectrum สามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ อะไรคือ Project Spectrum คือโปรเจกต์ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสคริปต์ที่ฟรีอันดับหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เป็นแค่โปรเจกต์ใหญ่แค่ Blox Fruits นะครับ support ทุกตัวรันเลยนะ เอาสคริปต์ไปที่ห้องนี้นะครับผมนี่นะครับผมจะประกาศถึงข้อดีและอื่นๆนะครับผมส่วนห้องเนี่ยพวกนะ update log ก็จะบอกการอัปเดตนะครับ แล้วก็ showcase ก็เดี๋ยวผมจะเป็นว่าก็คือคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ feedback and review ก็คือจะใครที่ใช้งานแล้วสามารถมารีวิวได้นะทุกคนว่าดีหรือไม่ดีแล้ว blah blah นะครับ bug and report ใครที่มีบั๊กอะไรสามารถมาเอ่อสามารถมาเขียนในตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเอ่อ acceleration นะครับ ก็เป็น แนะนำได้ว่าอยากได้ฟังก์ชันอะไรใหม่ๆ ก็สามารถมาเขียนได้นะทุกคน ระหว่างที่ผมพูดไปผมก็เปิดฟาร์มไปนะ ใครที่โดนโปรแย่งอันเนี้ยนะครับ และอยากจะไปฟาร์มแบบเซิร์ฟไพวง private นะครับ สามารถทำตามผมได้เลย กดตรงวิ่งตรงนี้แล้วก็กดตรงคอปเซิร์ฟเวอร์อย่างนี้นะครับผม ใครที่ใช้ในมือถือเนี่ยก็รองรับตัวรันมือถือทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยใช้ No Excuse ซึ่งเป็นตัวรันคอมที่เอ่อราคาค่อนข้างแพงนะครับ ราคาเก้าร้อยบาทต่อเดือน แต่ว่าผมให้ให้เทียบความคุ้มผมให้เอ่อความคุ้มเต็มสิบเลยนะทุกคน เอ่อเหมือนเซิร์ฟนี้คนจะยังเยอะอยู่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วนะ เอาเป็นว่าได้แล้วแหละนะครับ มาดูฟังก์ชันอื่นกันนะครับทุกคน ฟาร์ม near mob ฟาร์มมอนระยะใกล้นะครับ ในระในระยะรัศมี เอ่อ เท่าไหร่วะ หนึ่งพันเมตรไหมนะครับผม อันนี้คือไม่ถึง แต่ถ้าเราเปิดอันนี้ถึงนะครับ อ่า นี่นี่เป็นไง ฟาร์มไวไหมนะครับ ไวกว่าชิปฟรีบางตัวอีกนะทุกคน แล้วก็ redeem all code นะครับ จะเป็นการใส่โค้ด เอ่อ คูณสองทุกโค้ดเลย แล้วก็นี่บูทเพสนะครับฟาร์มแบตเตอรี่ผลและปีเอ่อผลปีศาจและปืนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะฟาร์มแบบไหน ฟาร์มแบบเลเวล หรือฟาร์มแบบมอนระยะใกล้ แล้วก็นี่คือเลือดนะครับผม อ่าผมโชว์ให้ดูดีกว่านะครับ ว่าการฟาร์มผลปีศาจเป็นยังไง ใครใช้ในมือถือไม่ต้องห่วงนะครับ อาจจะเกิดบั๊กบ้างบางที แต่ว่าไม่ได้เกิดที่สคริปต์อุ้ยเหี้ยกูโดนโปรไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนโปรกูโดนโปรกูโดนโปรกูโดน เข้าหัวกูสิบล้าน ตามสภาพครับ โดน โดน โดนเกียร์ในเฮีย นะครับ อ่า ก็จะมีฟาร์ม bone ด้วยนะครับ ฟาร์ม bone ก็ชิลนะ ชิลมากๆ เค้กพายนะครับ เอโตพาซึมเนาะ พวกฟาร์มบอสต่างๆก็มีนะครับ มีทุกบอสเลย นะครับ แล้วก็ <coughs> material นะครับ material อ่า the bar อ่ะ barrier has broken คืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะทุกคน ไอไอไอเมื่อกี้โปรใช่ไหม โปรแน่เลย นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ ทะเลเดือดนะ ก็จะมีเนี่ยพวก auto ซื้อเรือ พวก คือมันเป็นแบบพวก auto ล่าฉลาม พวก auto ล่าบาเลนยานะครับ อุปกรณ์ทำหมัดแวมไพร์ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ทำดาบสมอเนาะ Auto Elite Hunter นะครับ Elite Hunter นะก็จะเป็น Auto Farm Elite Hunter แหละนะทุกคนเอ่อ C Base ก็จะมี Auto Q C Base and C Event นะครับ ตอนนี้มีแค่ C Base นะทุกคนอ่า ก็จะมี Mirage Island นะครับ ตอนนี้ก็เป็น Auto Fire and Summon เอ่อ Mystery Island นะครับ แล้วก็ไอเทมเนี่ยก็จะมี เอ่อเอ่อฮัลโหลเคียวนะครับ แล้วก็เกตยามะชิตะ แล้วก็ฟาร์มโรงงานนะ แต่ว่าตอนเนี้ย ผมเนี่ยกำลังจะพยแต่ตอนนี้คือผมพยายามจะทำไอ้นั่นอยู่นะ auto สามดาบนะครับ คือมันเป็นสคริปต์ที่ผมเขียนเอง ผมเลยต้องพูดตรงว่าผมเขียนเองจริงๆ ผมไม่ได้ไปเอ่อเอาของใครมานะครับทำให้ผมเนี่ยต้องทำเองทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้คือผมเขียนแค่สามวันด้วยสามวันนี้ผมคงได้แค่นี้แหละครับทุกคน แต่ว่าในต่อไปเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมานั่งเขียนเองเลยนะทุกคน ก็ ทำน่าจะทำให้เสร็จนะ พวก auto สามดาวอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะทำเป็น auto หมัดแวมไพร์ด้วยนะครับ ก็ชิวๆเจอกันนะ ใครอยากดูว่าเอ่ออัปเดตตอนไหนก็สามารถเข้าที่คอร์ดผมมาได้ จะมีตรงช่องตรงนี้นะ อัปเดตก็จะเขียนมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน อ่ะ stat ก็เป็น auto update เอ่อ auto up stat นะครับ อันนี้เป็นพวก พาแท็ก Big Mob Bypass ดี พี Remove Damage เอ่อ Text แล้วก็พวกเอ่อ auto skill ของอันนี้นะครับ อ่าผมช่วยให้ดูนะครับว่าการฟาร์มเอ่อ Mastery เนี่ยเป็นยังไงนะ ครับมันจะตีถึงแค่ครึ่งหนึ่งแล้วเขาแล้วเขาก็จะทำการใช้ skill แบบนี้นะ เนี่ย เห็นไหมนะครับเรียบร้อยง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เนี่ย พวก อื่นๆนะ ก็จะมี Combat นี่ก็เป็นพวก Spectrum Player อ่ะเอ่อ Spectrum Player นะอ่าแต่ถ้าทุกคนอยากเห็นอ่าทุกคนเช่นเช่นคุณเนี่ยอยากเห็นคนนี้ Protect Gen คนนี้ นี่เขากำลัง <coughs> อยู่ที่เกาะแรกนะ เห็นไหม เราดูได้แบบ real time เลยนะครับ นี่ก็คือ teleport นะครับ มี teleport ไปโลกหนึ่งโลกสองโลกสามแล้วก็ไปเกาะต่างๆ ผลปีศาจก็จะมี auto random food collect แล้วก็ storage นะครับ แล้วก็สามารถซื้อผลที่เราต้องการเลือกไว้ได้เลย เช่นผมล่ะ เล็งผลคิซุเนะไว้ แล้วก็ถ้ามันขายในร้านค้านะครับ มันจะทำการซื้ออัตโนมัติเลยนะ ง่ายๆ จะเป็น Evil เอ พี Player Devil Fruit Island แล้วก็ดอกไม้นะครับ แล้วนี่เป็น auto ลงดันนะครับ มี Get Food Low Berry นะครับ แล้วก็ Auto Waken Next Island Q Aura Starlet By Ship แล้วก็ Auto Law Rate นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น raid เกี่ยวกับพวก raid V สี่ และ raid V สาม นะครับผมมี auto โยกคันโยกนะครับ อื่นก็มีนะ มี auto ทำ เอ่อเผ่ามนุษย์และเผ่ากูลนะครับ เป็นเอ่อ material นะครับ แล้วก็นี่เป็น Auto Ancient Quest นะ shop ก็สามารถกดเพื่อซื้อหลาย ๆ อย่างได้เลยนะครับหรือจะ random bone ตรงนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ Refund Stat เอ่อ Reload แล้วก็ Mix ก็จะมี Rejoin Server Hop Server Hop Server Low Player Open จี ยู ไอ ก็จะมี Real Food Color Haki และฉายานะครับผมสามารถเปิดได้แบบ Real ครับง่ายๆแบบนี้เลยนะ ง่ายไหมนะครับทุกคน แล้วก็เนี่ยฉายานะครับ สามารถเปิดได้แบบนี้เลยง่าย ๆนะครับ กดกด N นะในคีย์บอร์ดเพื่อทำการปิดนะ แต่ถ้าสำหรับคนใช้มือถือเนี่ยนะครับ ก็คงต้อง เออเป็นหนึ่งนะ ถ้าสำหรับคนใช้ในมือถือก็คงต้องย่อแบบนี้นะทุกคน ส่วนวิธีการเปิดก็ให้ไปใช้เอ่อเป็นตัวจำลองคีย์บอร์ดเอานะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่สะดวกโหลดเอ่อใช้สคริปต์ตัวจำลองจำลองจำลองคีย์บอร์ดเนี่ยให้เราเนี่ยลากมาแบบนี้นะทุกคน เวลาจะเปิดก็ลากกลับมาแบบนี้นะครับง่ายๆนะทุกคน สวัสดีผม ซี พี ยู สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใครสนใจที่อยากจะเข้าที่คอร์ดผมเนี่ยเข้าได้นะใต้คลิปเลยนะครับ เวลาอัปเดตลิงก์สคริปต์ก็สามารถมาได้ที่คอร์ดผมเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ในอนาคตจะมีเวอร์ชันไก่ตันมานะ เป็นเวอร์ชันไก่ตันที่แบบโหดกว่าหลายๆ hub แน่นอน อ่าผมขอ เอ่อ ยกยกชื่อหนึ่งมาแล้วกันเป็นมารุฮับ ตอนนี้เขาเขาเขาถูกเคลมกันว่าเป็นสคริปต์มือถือและคอมที่ดีที่สุดในการทำไก่ตัน ผมผมว่าสคริปต์ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ที่เป็นเวอร์ชันไก่ตันเนี่ยเอ่อ Project เอ่อ Spectrum ของผมเนี่ย ดีกว่าแน่นอนครับผมแล้วฟาร์มไวกว่า แต่เรื่องประสิทธิภาพการทำหลาย ๆ อย่างเนี่ย เช่นการทำสามดาบ การทำหมัดอะไรแบบนี้อาจจะช้ากว่า นิดนึง <laughs> อ่าเอาขอเคลมแค่นี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมไปโดนโดนเปรียบเทียบโดนด่าอะไรนะนะครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายใครที่ใช้สคริปต์ผมแล้วเป็นไงมาลองรีวิวกันได้ที่คอนผมนะ ส่วนนี้ไปแล้วทุกคนว่า